ครับวันนี้จะมาทดสอบนะครับ Equalizer Vintage นะครับ สวยคลาสสิกเสียงดี เสียงเด็ดขาดหนักแน่น boost ได้แรงมาจากญี่ปุ่นอีกหนึ่งเครื่องนะครับ TRIO KDNWOOD นะครับ GE-52 MADE IN JAPAN ใช้งานได้เป็นปกติทุกอย่างนะครับ ตัวนี้ boost ได้แรงสภาพสวยนะครับ ปรับได้ทุกตัวทุกร่องเสียงนะครับ Channel ละ 10 นะครับ2 Channel ก็ 20 band นะครับตัวนี้นะครับ สามารถเร่งลด output ได้ด้วยนะครับ ช่องต่อเข้ามี 2 ช่องนะครับ มี tape monitor แล้วก็ช่อง ลายธรรมดานะครับ ตัวนี้นะครับ ใช้งานได้ดีมากๆเลยนะครับ ไม่มีโคกค่าข้อแคกนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูภายในนะครับ ภายในนะครับ เครื่องเดิมๆนะครับ สวยสะอาดตานะครับนี่ชุดนี้เป็นภาคจ่ายไฟนะครับ regulate นะครับในหม้อแปลงทั่วด้านนี้ก็จะเป็น ภาคเสียงทั้งหมดนะใช้ทรานซิสเตอร์ล้วนนะครับ แล้วก็ตัวขยายนะครับเป็น IC นะครับ แต่ตัว band นะครับเป็นทรานซิสเตอร์ทั้งหมดนะครับ ที่คุม band ปรับ band นะครับเห็นไหมฮะ อะไรต่างๆก็ยังคงเดิมอยู่นะครับ ทุกตัวนะครับ ด้านหลังสภาพสวยนะครับ Made in Japan นะครับ ตัวนี้ใช้ไฟบ้านเราแล้วนะครับ เอาไปใช้งานได้เลยนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวผมปิดฝาเครื่องและทดสอบเสียงให้ฟังนะครับ ครับเดี๋ยวเราจะมาทำการทดสอบเสียงกันเลยนะครับ อันนี้ผ่านนะครับ อันนี้ไม่ผ่านนะครับ อันนี้ผ่านนะครับ นี่ครับเร่งลดเสียงได้นะครับ อันนี้ไม่ผ่านนะครับ อันนี้ผ่านนะครับ
ถึงจะอยู่สุดล่าฟ้าดิน แม้จะสิ้นสิทธิ์และเสรี
อันนี้ไม่ผ่านนะครับ
แต่วันนั้นใจฉันยัง
นี่นะครับ เดี๋ยวจะปรับให้ดูนะครับ เห็นไหมฮะ
ความรักความภักดี ไม่มีสิ้นสลาย ถึงโลกแตกแกลกเป็นผงคลี รักเต็มปรีไม่มีรู้คลาย ชีพถูกฝัง
นี่ครับ ปรับแต่งง่ายนะครับ
ความรักยังเวียนว่าย
ไม่มีฝืดมือนะครับ
เคียงคู่เธอมิคลาย ฝากวิญญาณไว้เตื
อันนี้ไม่ผ่านนะครับ
อน ด้วยความรักไม่รู้จบ แม้พื้นดินกลบ ยากลบความรักเลือน จะเนิ่นนานกี่วันกี่ปีกี่เดือน ดินฟ้าจะคล้อยเคลื่อน
อันนี้ไม่ผ่านนะครับ
ใจมิเลือนรักเธอ
ไม่ผ่านนะครับ
ทุกอย่างบนทาง จริง ทุกทุกสิ่งบนทางรักเจอ จะสมหวัง หรือพบความเพ้อเจอ เป็นที่ใจของเธอ จะจริงจังฉัน
อันนี้ไม่ผ่านนะครับ
ใด
อันนี้ไม่ผ่านนะครับ ไม่ผ่านนะครับ
ทุกทุกอย่างบนทางรักจริง ทุกทุกสิ่งบนทางรักเจอ จะสมหวัง หรือพบความเพ้อเจอ เป็นที่ใจของเธอ จะจริงจังฉัน ใด
เสียงดีมากนะครับ บูสต์ได้แรงเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ ใครอยากได้ EQ เสียงดีๆ ราคาไม่แพงนะครับ ก็จัดไปได้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับ สนใจก็ติดต่อมาได้นะครับ ขอบคุณมากครับ